ครับ ขายขวดเสร็จแล้ว มีตังค์
เดี๋ยวให้อ่าน
3040000044
ถือไว้ พ่อดู ครับ วันนี้เราขายขวดเสร็จแล้วนะครับ เราเอามาหนึ่งรถกระบะนะครับ ได้ตังค์ตามที่บอสให้ดู ได้ตังค์เท่านี้นะครับ
แบงค์แดง
ครับ นี่ครับ ก็จะมีขวด ขวดรวมนะครับ เพื่อนๆ มีขวดรวม
เอาตังค์ไปไว้ที่บิตคอยน์หน่อยอะ
ขวดรวมครับ ได้ 33 บาทครับ
33
แล้วมีกระดาษ กระดาษได้ 122 บาทนะครับ
122
ครับ แล้วก็มีขวดพลาสติกนะครับ ขวดพลาสติกที่เราแกะ
ทำไมไม่ปล่อยมือขายเลย
แกะสลาก แกะฉลากออกนะครับ อันนี้ได้ 714 บาทนะครับ ก็มีกระป๋องครับ ป๋องอลูมิเนียม 30 บาทนะครับ ครับ แล้วก็มีช้างหนึ่งลังนะครับ 16 บาทนะครับ แล้วก็มีสิงห์ครับ สองลัง 20 บาทนะครับ มีลีโอหกลังครับ 60 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้กระติกพลาสติกนะครับ อันหนึ่งครับ 1 บาท <laughs> 1 บาทครับ รวมๆแล้วครับ ได้ทั้งหมด 996 บาทนะครับ แต่ว่าพ่อค้าใจดีนะครับ ให้บอสมา 1,000 บาทนะครับ โอ้ ดีใจยังเลย ได้ตั้งเยอะครับ
มีแต่ศูนย์ศูนย์
ครับ
ศูนย์
วันนี้ได้เยอะนะครับ โอเคครับ แล้วเราจะเอาตังค์ไปให้แม่ดูนะครับ ครับ ตอนนี้จะเอาตังค์ไปให้แม่ดูครับ
มีแต่ศูนย์
แล้วก็
ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
จะเอาตังค์นี้ไปซื้อบิตคอยน์เก็บไว้นะครับ
แล้วตังค์ซื้อขนมจะซื้ออะไรกิน
ถือไว้ ไว้
ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้กิ้งก้อง
เอาเก็บไว้
เก็บแล้ว
เออ
เดี๋ยวผมนอนกันทุกคน ว้ายใช่ว้ายว้าย ใครก็ได้ช่วยด้วยมาเลย
เราจะกลับไปอาบน้ำนะครับ
ไปใครก็ได้ช่วยกูที
หลังจากที่เราขาย
เรา
ของเก่าขวดเสร็จแล้วนะครับ
เราขายขวดเสร็จแล้วเราก็จะไปโรบินสันนะทุกคน ใช่ไหมพ่อ ว่าถามเนี่ยได้ยินไหม
ครับ
พ่อ พ่อ ตอนเราอาบน้ำเสร็จเราก็จะไปโรบินสันใช่ไหม
ครับ
ใช่เราเตรียมถุงเท้าอยู่
เท้าที่ไหน
เดี๋ยวมันเอาให้ดู นี่ไง ถุงเท้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
ไปเล่นได้ยางเตรียมถุงเท้าแล้วเนี่ย
อาบน้ำก่อน
ใช่
เรายังไม่ได้อาบน้ำเลย
ไปแล้วทุกคน กินขี้ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ สีเขียวเลย รู้ว่าผมชอบกินแบงค์มากเลยนะ
เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
เลี้ยวก็เลี้ยวไม่ได้ ติดมอไซค์
มาเป็นทอมเลย
อืม
ทอมแอนเจอรี่
จอดมอไซค์ไว้อย่างนี้ก็เลี้ยวไม่ได้
ทำไมตรงนี้มันวุ่นวายกับเมื่อกี้วะ
เอามาเก็บเอาหมดแล้ว เราไม่ได้เก็บ
อืม
เนี่ย ลังถุง
ก็แล้วของแก มัน ยายทวด ยายทวด จึงรู้ว่าทวด ทวด หมดแล้วใจ ดูรีไก แล้วมันก็เป็นแบงค์พัน ที่เรารู้หรือยัง นี่ กินเข้าไปนะ เดี๋ยวจะทิ้งท้อง ผมจะทิ้งท้องตัวเองแล้วนะ
ไม่เห็นเลย
บ้า ผมจะเสกให้มันไปอยู่ตรงหูผมนะ